มาเข้าคอร์สการเรียนการสอนของผมนะครับขอให้ตั้งใจฟังครับแล้วเราจะได้อะไรกลับไปเยอะมากคืออย่างนี้ มีหลายๆคนบอกเอ้ยทำไมต้องเป็นภูต้นกล้าผมบอกได้เลยนะครับว่า ถ้าจะทำคอร์สการเรียนการสอนให้มันผ่านพ้นให้มันผ่านไปไปคอร์สคอร์สหนึ่งนะครับเชิญวิทยากรท่านใดมาก็ได้ผมไม่ได้ดูถูกวิทยากรท่านอื่นนะครับเชิญท่านใดมาพูดก็ได้ แต่ถ้าจะสร้างหลักสูตรที่มันมีคุณภาพ ให้พนักงานได้เปลี่ยนแปลงชีวิตให้พนักงานได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยนะครับมาฟังเราแล้วจะได้รู้ว่า ชีวิต การสะท้อนแนวความคิดการสะท้อนเรื่องราวมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนในชีวิตจริงๆโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเกิดขึ้นได้เสมอกับทุกๆชีวิตจริงๆครับไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำกัดตำแหน่งไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศและวัยเลยวันนี้ขอให้ตั้งใจฟังนะครับสิ่งที่ผมจะพูดในเรื่องเช้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ไม่มีใครพูดนะครับหัวข้อนี้ไม่มีใครพูดรับรองได้เลยนะครับเพราะว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมคิดขึ้นมาเอง mindset เนี่ยสะท้อนแนวความคิดที่แตกต่างทำอย่างไรเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทำอย่างไรเราจะลดตัวตนของตัวเองออกมา ใครที่มีตัวตนที่อยู่ในใจเยอะเหลือเกินมีอคติในใจมีอีโก้ในใจมีอะไรก็แล้วแต่ลดตัวตนออกมาครับแล้วให้อยู่ในสภาวะแห่งความ balance ให้ได้ถ้าอยู่ในสภาวะแห่งความ balance ได้เราอยู่ที่ไหนก็มีความสุขเป็นที่รักของคนทุกคนที่อยู่รอบข้างจริงๆครับ